นิทานชาดกเรื่องอรรถกถา กาลาบาหุชาดก ว่าด้วย ลิงหลอกเจ้า ณ พระเวฬุวันวิหาร พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เหล่าภิกษุ ผู้เคารพนอบน้อม ขณะนั้นเหล่าพระภิกษุได้สนทนากันถึงเรื่องของพระเทวทัตผู้เคยมีลาภสักการะมากมาย แต่ด้วยความโลภและโทสะ ลาภสักการะเหล่านั้นก็สูญสิ้นไปในที่สุด พระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วตรัสถามว่า พวกเธอสนทนากันเรื่องอะไร เมื่อพระภิกษุทั้งหลายกราบทูล พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามิใช่เพียงในชาตินี้เท่านั้น แม้ในอดีต พระเทวทัตก็เคยเสื่อมลาภเพราะความโลภเช่นนี้ ในอดีตกาล ณ เมืองพาราณสี พระเจ้าธนัญชัยทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์โปรดสัตว์เลี้ยง และให้ความเมตตาต่อทุกชีวิต หนึ่งในสัตว์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานมากที่สุดคือ วานรเผือกสองพี่น้อง ได้แก่ ราธะผู้พี่ ผู้สุขุม รอบคอบ และโปฐปาทะผู้มีจิตใจร้อนแรง และมักแสดงออกตามอารมณ์ วานรสองพี่น้อง ถูกจับโดยพรานป่าผู้ฉลาด และนำมาถวายพระราชา พระองค์หลงไหลในรูปลักษณ์อันงดงามของวานรทั้งสอง จึงเลี้ยงดูอย่างดีในกรงทองคำ ให้อาหารเลิศรส เช่น ข้าวตอกคลุกน้ำผึ้งและน้ำผสมน้ำตาลกรวด ลาภสักการะของพวกมันจึงยิ่งใหญ่เกินกว่าสัตว์ใดในวัง วานรทั้งสองเป็นที่รักของผู้คนในราชสำนัก และได้รับการยกย่องอย่างสูง จนกระทั่งวันหนึ่ง กาลาบาหุ วานรผู้มาทีหลัง พรานป่าคนหนึ่งนำวานรตัวใหม่มาถวายพระราชา มันเป็นลิงดำตัวใหญ่ ชื่อว่า กาลาบาหุ ด้วยรูปร่างอันกำยำและพฤติกรรมที่ดูน่าเกรงขาม มันกลายเป็นที่โปรดปรานของพระราชาในทันที ลาภสักการะที่เคยมอบให้วานรเผือกทั้งสองพี่น้อง กลับถูกยกให้กาลาบาหุแทน วานรเผือกทั้งสองเริ่มถูกละเลย โดยเฉพาะโปฐปาทะ ผู้ไม่อาจทนเห็นสภาพนี้ได้ วันหนึ่ง ขณะโปฐปาทะนั่งจ้องกาลาบาหุ ที่กำลังรับอาหารอย่างอร็ดอร่อย เขาพูดขึ้นด้วยเสียงขมขื่นว่า พี่ราธะ ดูสิ ข้าวตอกคลุกน้ำผึ้งที่เคยเป็นของเรา บัดนี้กลับตกไปอยู่ในมือของเจ้าลิงดำลามกนั่น เราจะทนอยู่ที่นี่ไปทำไม มาเถอะพี่ เรากลับป่าไปใช้ชีวิตอิสระดีกว่า ราธะมองน้องชายด้วยความเห็นใจและกล่าวอย่างสงบว่า น้องรัก โลกนี้ไม่มีสิ่งใดแน่นอน ลาภและยศย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาล เจ้าอย่าเศร้าโศกเลย โปฐปาทะส่ายหน้าและกล่าวอย่างหนักแน่นว่า แต่พี่ ข้าไม่อาจทนเห็นมันลำพองใจเช่นนี้ได้ ทำอย่างไรเราจึงจะได้เห็นมันถูกขับไล่ออกจากราชวัง ราธะยิ้มเล็กน้อยและตอบว่า โปฐปาทะ เจ้าจงอดทนเถิด กาลบาหุนั่นไม่อาจซ่อนนิสัยแท้จริงของมันได้นานหรอก มันจะทำลายตัวเองในที่สุด เป็นจริงดั่งคำราทะกล่าว หลังจากนั้นไม่กี่วัน กาลบาหุเริ่มแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว มันกระดิกหู กลอกตา และทำเสียงน่ากลัวต่อหน้าพระกุมารตัวน้อยในวัง พระกุมารหวาดกลัว และส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ คราวนี้ถึงพระราชาในไม่ช้า พระองค์ทรงกริ้วและรับสั่งให้ขับไล่กาลบาหุออกจากวังทันที เมื่อกาลบาหุถูกขับไล่ ลาภสักการะที่เคยเสื่อมถอยของวานรเผือกทั้งสองพี่น้อง กลับคืนมาอีกครั้ง โปฐปาทะยิ้มอย่างมีความสุขและกล่าวกับราธะว่า พี่ราธะ เจ้าพูดถูก สุดท้ายแล้วสิ่งใดที่ไม่ใช่ของแท้ ย่อมไม่ยั่งยืน ราธะอ่าวด้วยเสียงนุ่มนวล โปฐปาทะ ความริษยาไม่เคยนำความสุขมาให้ เราควรยอมรับธรรมชาติของโลก และดำเนินชีวิตด้วยความสงบ พระพุทธเจ้าทรงสรุปนิทานนี้แก่เหล่าภิกษุทั้งหลายว่า โลกธรรมแปดประการ ลาภ เสื่อมลาภ ยศ เสื่อมยศ สุขทุกข์ สรรเสริญ นินทา ย่อมเกิดขึ้นและดับไป ไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืน ดังนั้น พึงเจริญปัญญาและดำรงตนในความสงบเถิด พระพุทธเจ้า ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ลิงกาลบาหุในครั้งนั้น ได้เป็นพระเทวทัต วานรปฐปาทะในครั้งนั้น ได้เป็นพระอานนท์ ส่วนวานรราธะในครั้งนั้น ได้เป็นเราตถาคต ฉะนี้แล จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานชาดกเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ